สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo สี่ ในซีซั่น ห้า คลิปนี้เป็น build ของ Sorcerer Skill Lightning Spear มาดูตอนสู้กับ Lilith กันนะครับ damage รุนแรงมากๆ ตอนนี้เลือดบอสลดไปเกินครึ่งแล้ว เมื่อกระโดดลงมาครั้งที่ สอง ตอนนี้เลือดบอสหมดแล้วครับ เมื่อบอสโดดลงมาอีกทีก็ตุยเย่
You have no idea of the power I wield.
เดี๋ยวมาดูการต่อสู้ในเฟส สอง กันนะครับ บอสกำลังจะมาแล้ว เปิด Ultimate ยิง Frozen Orb ยิง Lightning Spear รัวๆ ตอนนี้เลือดบอสลดไปหมดหลอดแล้วนะครับ
I need a target.
และบอสก็ stagger ลงไปนอนแล้ว จากนี้แค่จบเฟสลูกไฟเราก็จะชนะแล้วครับ ต้องหลบให้ได้ มาพลาดท่าตายตอนนี้ไม่ได้นะ อายคนดูแย่เลย
Not ready yet.
วิ่งหลบ หลบซ้าย หลบขวา นิดเดียวเท่านั้น โอ้โหไฟเต็มจอไปหมดเลยครับตอนนี้ เอาละครับ มาตัดสินศึกสุดท้ายกัน
I'm not ready yet.
ส่งลิลิธกลับไปสู่นรกเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์และ aspect ที่ใช้กันนะครับ ที่ส่วนหมวกเป็น Mythic Item Harlequin Crest ตอนตีบวกต้องเอาให้ได้ Cooldown Reduction เยอะๆนะครับ จำเป็นมากๆเลยสำหรับ build นี้ เพราะว่าเราต้องลด cooldown ของ Lightning Spear ให้ได้เยอะที่สุด ที่เสื้อใช้ Snowveil Aspect เมื่อเราใช้สกิล Ice Armor เราจะเข้าสถานะ Unstoppable และได้ Damage Reduction ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วินาที ถุงมือใช้ Stormswell Aspect ในระหว่างที่เรามี Barrier เราจะโจมตีศัตรูที่กำลังติดสถานะ Vulnerable ได้แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญการ Temper ในส่วนของ Offensive ต้องเอาให้ได้ Critical Strike Damage นะครับ เพราะว่าความแรงของบิวนี้ขึ้นอยู่กับค่านี้ล้วนๆเลย กางเกง Unique Tibault's Will เมื่อเราเข้าสถานะ Unstoppable เราจะได้มาหน้า ห้าสิบ แต้ม และเราจะโจมตีแรงขึ้นคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในระหว่างที่อยู่ในสถานะ Unstoppable และหลังจากนั้นอีก ห้า วินาที ตอนตีบวกต้องเอาให้ได้ Damage Reduction while Unstoppable เยอะๆนะครับ รองเท้า Unique Isus Heirloom เพิ่มโอกาสโจมตีติด Critical ของเราขึ้นเท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของโบนัส Movement Speed รองเท้าคู่นี้จะช่วยให้โอกาสโจมตีติด crit ของเราเพิ่มขึ้นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังทีหลังว่าเป็นเพราะว่าอะไรนะ ตอนตีบวกก็เอาให้ได้ค่าตัวนี้ครับ Critical Strike Damage อาวุธแนะนำเป็นไม้เท้า สอง มือนะครับ เพราะว่ามีความเร็วในการโจมตีค่อนข้างสูง ใช้ Splintering Aspect เมื่อสกิล Lightning Spear โจมตีเป็น Critical มันจะส่งสายฟ้าไปโจมตีศัตรูรอบข้างอีก ห้า ตัวด้วย ความแรงคือ สี่พันแปดร้อยห้าสิบสาม และความแรงตัวนี้จะเพิ่มขึ้นตามค่า Critical Strike Damage ครับ ตอน Temper ที่สำคัญเลยคือต้องเอาให้ได้ Chance for a second Lightning Spear when cast เมื่อเราใช้สกิล Lightning Spear จะใช้มาอีกหนึ่งครั้ง รวมกับตัว Passive ของ Lightning Spear เอง เมื่อตอนที่เรากดใช้ มันจะสร้างหอกสายฟ้าขึ้นมาอีกหนึ่งอัน นั่นแปลว่าเมื่อเรากดใช้สกิล Lightning Spear เราจะยิงหอกสายฟ้าออกมาทีเดียว สี่ อันครับ ถ้าเพื่อนๆ Temper ตัวนี้ได้ค่าสูงสุด ตอนที่เราตีบวก สิบสอง โอกาสที่ Lightning Spear จะใช้ออกมา สอง ครั้งจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆแล้ว ตอน Masterwork ไม่จำเป็นต้องลงตรงนี้แล้วนะครับ สร้อย Unique Fractured Winterglass เมื่อสกิล Frozen Orb ที่เรายิงออกมาเกิดการระเบิด จะมีโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะสุ่ม Conjuration ออกมา สาม ชนิด คือ Lightning Spear Ice Blade และ Hydra และสกิล Conjuration มีโอกาส Lucky Hit ที่จะสุ่มยิง Frozen Orb ออกมาด้วย เป็นความสามารถ สอง อย่างที่คอมโบกันเองโหดมากๆครับ ตอนตีบวกเราควรจะเอาให้ได้ Affix สอง ตัวนี้นะครับ อันแรกเขียนว่าทุกครั้งที่ Frozen Orb ระเบิด จะลด cooldown ของสกิล Conjuration ทั้งหมดลงครั้งละ ศูนย์จุดสี่ วินาที อันที่ สอง เป็นการเพิ่มเลเวลของ Passive Conjuration Mastery เราจะโจมตีแรงขึ้น เดินเร็วขึ้น และอัตราการฟื้นฟูมาน่าของเราจะเพิ่มขึ้นตามจำนวน Conjuration ที่เรามีในตอนนั้น แหวน Unique Tarasha's Iridescent Loop ทุกครั้งที่เราโจมตีเป็นธาตุต่างๆ คือไฟ น้ำแข็ง สายฟ้า พิษ หรือว่า Shadow Damage ของเราจะเพิ่มขึ้นธาตุละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สะสมได้สูงสุดคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอน Masterwork ก็ควรเอาให้ได้ Cooldown Reduction นะครับ ย้ำมากๆเลย เพราะว่าบิวนี้การ Temper และ Masterwork เป็นหัวใจสำคัญมากๆ ถ้าลด cooldown ของ Lightning Spear ลงเหลือ เจ็ดจุดหนึ่ง วินาทีเมื่อไหร่ บิวนี้รุ่งแน่นอนครับ แหวนอีกวงใช้ Aspect of Frozen Orbit Frozen Orb จะระเบิดเพิ่มขึ้นอีก สอง ครั้ง อันนี้จะช่วยลด cooldown ของ Conjuration ทั้งหมดลงได้เยอะมากๆเลยครับ Temper ก็เน้น Lightning Spear Cooldown Reduction ตอนตีบวกก็เอาให้ลงตรงนี้อย่างน้อย สอง ครั้ง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบิวนี้โหดได้ยังไง สังเกตว่าตอนนี้ Attack Power ของผมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้า ห้าร้อยห้าสิบสอง และก็โอกาสโจมตีติด Critical อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาสแปมรัวๆกันเลยนะครับ ตอนนี้ Attack Power ของผมขึ้นไปถึง หกหมื่น กว่า มีแวบๆ หกหมื่นเก้าพัน มีไปแตะ เจ็ดหมื่น แล้วนะครับ และดู Critical Strike Chance จากเมื่อกี้อยู่ที่เท่าไหร่จำไม่ได้ละ แต่ตอนนี้ขึ้นมาถึง เก้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ แทบจะเต็มร้อยกันเลย เป็นผลมาจากตัว Passive Conjuration Mastery ถ้าเรามี Conjuration เยอะเท่าไหร่ เราก็จะเก่งขึ้นเท่านั้น เดี๋ยวดูสังเกต ตรงนี้นะครับจำนวนของ Conjuration อ่ะตอนนี้เหลือ สอง ตัว ตอนนี้ไม่มีเลยนะครับ อ่าเริ่มต้นยิงรัวๆ ขึ้นมาเป็น เจ็ด ตัว สิบ ตัว สิบสี่ ตัว สิบห้า สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ตอนที่เล่นจริงๆเนี่ยใน Infernal Host จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ตัว Damage จึงเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดินเร็วขึ้น โอกาส Crit Chance ก็เพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฝืนมาน่ามากขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สังเกตนะครับว่ามาน่าไม่มีทางหมดเลย ถ้าใกล้หมดจริงๆ เราก็กดทั้ง Ice Armor Flame Shield แล้วก็ Unstable Currents แบบนี้รัวไปเรื่อยๆ มาน่าเราก็ไม่มีทางหมดเลยครับ ด้วยความสามารถของกางเกง Tibault's Will ทุกครั้งที่เราเข้าสถานะ Unstoppable เราจะได้มาน่า ห้าสิบ แต้ม และเราก็จะโจมตีแรงขึ้นคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย ในส่วนของท่าพื้นฐาน Up Firebolt สอง Level อันนี้เราจะเอามาใส่ที่ Enchantment ทุกการโจมตีของเราจะทำให้ศัตรูติดไฟ เป็นสถานะ Burning นาน แปด วินาที ในส่วน Core Skill เราจะอัพแค่ตรงนี้ Passive Devastation เพิ่ม Maximum Mana ขึ้น สาม แต้ม แล้วก็มา Up Skill Charge Bolt อันนี้มันจะใช้ออกมาเองอัตโนมัติโดยการสุ่มตอนที่เราใช้ตัว Ultimate Unstable Currents ซึ่งสิ่งที่เราต้องการคือตรงนี้ครับ ศัตรูที่โดน Charge Bolt เข้าไปจะโจมตีเราเบาลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม วินาที แล้วก็ในส่วน Defensive เราจะอัพอยู่แค่ สอง สกิล ก็คือ Teleport อันนี้เราจะอัพมาที่ตรงนี้ หลังจากใช้ Teleport เราจะได้ Damage Reduction สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สี่ วินาที อีกตัวหนึ่งก็คือ Ice Armor อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเรามี Maximum Life เท่าไหร่นะครับ ถ้าเลือดเราน้อย แนะนำว่าให้ตัวถอนแต้มของ Teleport มาอัพ Ice Armor เยอะๆ เช่นว่าถ้าอัพ Ice Armor ไป สี่ เลเวล เราจะได้ Barrier ถึง หนึ่งร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ Maximum Life แต่ว่าถ้าเราถึกมากๆอยู่แล้ว ให้ลดแต้มตรงนี้ไปเพิ่ม Teleport เราจะได้ใช้ Teleport ได้บ่อยๆ ในส่วนของ Ice Armor เราจะอัปเกรดมาที่ตรงนี้ ในระหว่างที่ Ice Armor ทำงาน เราจะทำให้ศัตรูรอบข้างติดสถานะ Chill และเราจะโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Frozen ได้แรงขึ้นคูณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัว Flame Shield เราใส่ไว้ใน Action Bar ก็จริง แต่ว่าเราไม่ได้เสียแต้มอัพนะครับ อันนี้เราได้มาฟรีจากหมวก Harley Quinn Crest แล้วก็อัพ Passive ตรงนี้ Elemental Attunement เมื่อเราโจมตีติด Critical จะมีโอกาส Lucky Hit เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่จะ Reset Cooldown ของสกิลในหมวด Defensive แล้วก็อัพตรงนี้ Glass Cannon เราจะโจมตีแรงขึ้นคูณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็บาดเจ็บแรงขึ้นคูณ หกเปอร์เซ็นต์ ในส่วน Conjuration เราจะอัพอยู่ สอง ตัว คือ Ice Blade มาตรงนี้ เมื่อ Ice Blade โจมตีศัตรูที่กำลังติดสถานะ Vulnerable จะลด cooldown ของตัวสกิล Ice Blade เองลง ศูนย์จุดห้า วินาทีต่อครั้ง อัปเกรดขั้นที่ สอง การลด cooldown ของ Ice Blade ด้วยวิธีนี้จะช่วยลด cooldown ของสกิลอื่นๆลงด้วย และใส่ Ice Blade ไว้ในช่อง Enchantment Slot เมื่อเราใช้สกิลประเภทที่มี cooldown จนครบ สี่สิบ วินาที เราจะเสก Ice Blade ขึ้นมาฟรี หนึ่ง ตัว แล้วก็ตัว Lightning Spear พระเอกของเราแต่ว่าเราอัพแค่หนึ่งเลเวลครับ เราไม่ได้ต้องการ damage จากตรงนี้ ตัว damage หลักของเราจะมาจาก Splintering Aspect อันนี้เราอัพแค่หนึ่ง เมื่อหอกสายฟ้าโจมตีเป็น Critical ศัตรูตัวนั้นจะติดสถานะ Vulnerable นาน สาม วินาที อัปเกรดขั้นที่ หนึ่ง ตอนที่กดใช้สกิล Lightning Spear เราจะยิงหอกออกมาทีเดียว สอง อัน และโอกาสติด Critical ของ Lightning Spear จะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัปเกรดขั้นที่ สอง ถ้า Lightning Spear โจมตีเป็น Critical ศัตรูตัวนั้นจะติดสถานะ Stun นาน สอง วินาที และก็ Passive หลักของเรา Conjuration Mastery อันนี้ได้มาจากสร้อย หก เลเวล เราก็อัพเองเต็มที่อีก สาม เลเวล เราจะโจมตีแรงขึ้นคูณ เก้าเปอร์เซ็นต์ เดินเร็วขึ้นบวก เก้าเปอร์เซ็นต์ และอัตราการฟื้นมาน่าเพิ่มขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวน Conjuration ที่เรามี Passive ตรงนี้ Ally the Elements เราจะได้ Damage Reduction สำหรับรับการโจมตีของ Elite วินาทีละ เก้าเปอร์เซ็นต์ สะสมได้สูงสุดที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และก็ตรงนี้ Mana Shield ทุกครั้งที่เราใช้ Mana ครบ หนึ่งร้อย แต้ม เราจะได้ Damage Reduction สามสิบเปอร์เซ็นต์ นาน ห้า วินาที Protection ทุกครั้งที่เราใช้สกิลประเภทที่มี cooldown เราจะได้ barrier เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Maximum Life นาน สาม วินาที แล้วก็ combo กับตรงนี้ Icy Veil barrier ของเราจะมีระยะเวลาอยู่นานขึ้นอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะก็ Passive ตรงนี้ Inner Flame อัพแค่หนึ่งเป็นทางผ่านมาเอาตรงนี้ Devouring Blaze การโจมตี Critical ใส่ศัตรูที่กำลังติดสถานะ Burning ผลจะแรงขึ้นคูณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และถ้าศัตรูตัวนั้นติดทั้ง Burning และ Crowd Control การ Critical ของเราจะแรงขึ้นคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วน Ultimate เราจะอัพมาที่ Unstable Currents เมื่อเราใช้สกิลตรงนี้ ในระยะเวลา สิบ วินาทีนี้ ถ้าเราใช้สกิลประเภทสายฟ้า จะสุ่มออกมาเป็นสกิลประเภทสายฟ้าหมวดอื่นๆด้วย อัปเกรดขั้นที่ หนึ่ง ในระหว่างที่ Unstable Currents ทำงาน ความเร็วในการโจมตีของเราจะเพิ่มขึ้นบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ Passive ตรงนี้ Permafrost อัพแค่หนึ่งเป็นทางผ่านมาเอา Hoarfrost เราจะโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Chill ได้แรงขึ้นคูณ เก้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าศัตรูตัวนั้นติดสถานะ Frozen Damage ของเราจะแรงขึ้นคูณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และก็ Passive ตรงนี้ Coursing Currents อัพแค่หนึ่งเป็นทางผ่านมาเอาอันนี้ Electrocution ศัตรูที่โดน Critical ของสกิลประเภทสายฟ้า จะโจมตีเราเบาลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที ซึ่งมันจะเป็น ห้า วินาทีไปเรื่อยๆ เพราะว่า build นี้เราโจมตีเป็น Critical แทบจะตลอดเวลาครับ ในส่วน Key Passive เราจะใช้ V's Mastery เมื่อเราโจมตีด้วยสกิลประเภทสายฟ้าเป็น Critical เราจะเข้าสถานะ Charge และเราจะได้รับ Damage เบาลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา ห้า วินาที ในระหว่างที่เราอยู่ในสถานะ Charge การโจมตี Critical จะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะส่ง Damage สายฟ้ากระเด็นไปใส่ศัตรูข้างเคียงด้วย และถ้าไม่มีศัตรูข้างเคียงเลย ศัตรูตัวเดิมจะโดน Damage นี้แรงขึ้นคูณ สองร้อยห้า สิบเปอร์เซ็นต์ พารากอนใช้ทั้งหมด เจ็ด กระดาน ในส่วนกระดานแรกเราจะใช้ Glyph Tactician เพิ่มโบนัสให้ Rare Node ในพื้นที่ขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อเราใช้สกิลประเภท Defensive Damage ของเราจะเพิ่มขึ้นคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สี่ วินาที และโบนัสตัวนี้จะเพิ่มขึ้นตามจำนวน Defensive Skill ที่ไม่ได้ใส่ไว้ใน Action Bar ก็คือขาดแค่ Frost Nova อย่างเดียว นั่นก็คือโบนัสตัวนี้เราจะได้ครั้งละ แปด วินาที กระดานที่ สอง เป็นของ Frigid Fate Glyph ที่ใช้คือ Unleash เพิ่มโบนัสให้ Magic Node ทั้งหมดในพื้นที่ขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เราใช้ mana ครบ ห้าสิบ แต้ม เราจะทำ damage แรงขึ้นคูณ แปดเปอร์เซ็นต์ และได้การฟื้น mana เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาน สาม วินาที กระดานที่ สาม เป็นของ Static Search แต่ว่าเรามาแค่เพื่อจะเอา Glyph ตัวนี้ Destruction เพิ่มความแรงของ Critical Strike Damage และเมื่อเราโจมตีเป็น Critical เราจะทำ Damage แรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ สะสมได้สูงสุดคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กระดานที่ สี่ เป็นของ Burning Instinct เราจะมาเอา Glyph ตัวนี้ Reinforce เพิ่มโบนัสให้ Rare Node ในพื้นที่ขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และในระหว่างที่เรามี Barrier เราจะได้ Damage Reduction สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กระดานที่ ห้า เป็นของ Enchantment Master Glyph ที่ใช้คือ Elementalist เพิ่มโบนัสในพื้นที่ที่เกี่ยวข้องกับ Non-Physical Damage และ Damage Reduction ก็จะได้ตัวโบนัสคือ Non-Physical Damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ การโจมตีประเภทไฟ สายฟ้า และน้ำแข็ง จะเพิ่ม damage ให้เราธาตุละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาที สะสมได้สูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวโบนัสตัวนี้มันจะไป combo กับตัว Frigid Fate เมื่อกี้ลืมอธิบายอีกแล้ว เราจะได้โบนัส damage ใส่ศัตรูที่กำลังติดสถานะ Vulnerable โดยคำนวณเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัส Damage with Cold ได้มากสุดคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราได้อยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เมื่อกี้พูดกระดานที่ ห้า จบไปแล้วเนาะ กระดานที่ หก จะเป็นของ Searing Heat เรามาเพื่อเอา Glyph ตัวนี้ Flame Feeder เราจะโจมตีศัตรูที่กำลังติดสถานะ Burning ได้แรงขึ้น และก็โบนัสตัวที่ สอง เราจะทำ Damage แรงขึ้นอีกคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ศัตรูที่กำลังติดสถานะ Burning และกระดานสุดท้ายกระดานที่ เจ็ด เป็นของ Elemental Summoner สกิล Conjuration ของเราจะมี cooldown ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าใช้ mana ลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ โบนัสตัวนี้จะได้อีกเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของโบนัส Damage with Fire Damage with Lightning และ Damage with Cold ได้มากสุดก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ Glyph ที่ใช้คือ Conjurer เพิ่มความแรงของ Conjuration Damage และตัว Conjuration Skill ทุกอันจะมีระยะเวลาอยู่นานขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเมื่อ Conjuration ของเราอยู่ได้นานขึ้น จำนวนรวมของ Conjuration ก็จะมากขึ้นตามไปด้วย Lightning Spear เป็น build meta ของซีซั่นนี้เลย เนื่องจากความโหดขึ้นอยู่กับ Conjuration Mastery ซึ่งไม่มีเพดานครับกับ Passive ตัวนี้ ยิ่งเสก Conjuration ออกมามากเท่าไหร่ Damage ของเราก็ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้น ส่วน Damage หลักมาจาก Splintering Aspect ความแรงก็เพิ่มตาม Critical Strike Damage Bonus ค่านี้ก็ไม่มีเพดานอีกเช่นกัน ความแรงจึงไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย และ Conjuration Mastery ยังช่วยเพิ่มอัตราฟื้น mana ทำให้ build นี้ไม่ต้องใช้ Aspect แก้ปัญหา mana ใส่ที่แหวน เราจึงสามารถใส่ Aspect สายโจมตีเพิ่มได้อีก ตัว Lightning Spear เองสามารถพุ่งเข้าหาศัตรูได้ทุกตัวอย่างดุเดือดมากครับ เวลาลุย dungeon นี่มอนตุยข้ามไปสองจอ ผมวิ่งไปเจอแต่ศพ และยังสามารถทำให้ศัตรูติดสถานะทั้ง Vulnerable และ Stun ได้เรื่อยๆอีก เมื่อศัตรูตายหมดเหลือแต่บอส สายฟ้าและ Ice Blade ก็จะรุมโจมตีบอสรัวๆ จึงเป็น build ที่ทำได้ดีทั้งโจมตีวงกว้างและเป้าหมายเดี่ยว ความยากอย่างเดียวของ build นี้คือการหาไอเทมให้ตรงสายครับ และตอน Temper กับ Masterwork ก็ต้องเป๊ะด้วย กว่าจะได้เซตนี้ผมรื้อแก้แล้วแก้อีก หมดไปเกือบพันล้านแล้วครับเนี่ย สุดท้ายนี้ให้เพื่อนๆได้ชม gameplay การสู้กับบอส Infernal Host Tier แปด นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
I need time. I'm not ready yet. I need a target.